สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถซีดานยุโรปในบ้านเรา รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ ตอนเป็นป้ายแดง ราคาดีงามมาก แต่พอเป็นมือสอง ราคาดีงามกว่า และปัจจุบันราคาค่าตัวมันน้อยกว่า C segment ในค่ายเดียวกัน ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search C A R R O Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสอง
Volkswagen Passat สองจุดศูนย์ จี แอล ขอขอบคุณคุณเติ้ลสมาชิกของทางช่อง ที่เอารถคันนี้มาให้รีวิวครับ Passat เป็นรถในกลุ่ม Midsize car หรือว่า D segment ของทางค่าย Volkswagen มันมีจุดเด่นในเรื่องของความประหยัดทนทาน ถือว่าเป็นรถสามัญประจำบ้านในยุโรป เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด หก เจนครับ เจนที่ หนึ่ง B หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เจนที่ สอง B สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เจนที่ สาม B สาม และ B สี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เจนที่ สี่ B ห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เจนที่ ห้า B หก ในปี สองพันห้า และเจนที่ หก B เจ็ด ในปี สองพันสิบห้า ครับ โดยคำว่า Passat ในภาษาเยอรมันมีความหมายว่าเดินทางหรือการเดินทางครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้คือ Volkswagen Passat สองจุดศูนย์ จี แอล เจนที่ สาม รหัส B สี่ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และรถคันนี้จดทะเบียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ สำหรับในเจนที่ สาม ตัวรหัส B สาม จะเป็นโฉม Pre Facelift ครับ แต่รหัส B สี่ จะเป็นโฉม Facelift
มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงหนักใช้ได้ครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางขวาง ขับสอง ขับหน้า ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส AGG สี่ สูบเรียง Single Overhead Camshaft แปด วาล์ว แบบ Multi-Point หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบหก นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีด ลักษณะเด่นของ Volkswagen อย่างหนึ่งก็คือการวางเครื่องยนต์ครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องยนต์ต่ำมาก ทำให้จุด ซี จี มันต่ำครับ การทรงตัวดี อีกอย่างหนึ่งสำหรับเรื่องสายพาน timing มันจะแตกต่างจากรถญี่ปุ่นครับ โดยจะต้องเปลี่ยนทุก หกหมื่น โล ไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะ แสนโลขึ้นไป เลเบลเดิมที่ควรจะมีติดรถ หนึ่ง จุดครับ เลขเครื่องหาง่ายมาก มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย สิบสอง วินาที top speed หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว หกจุดสี่ เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง สี่ ล้อ พ่วงด้วย เอ บี เอส ยางเดิมติดรถมีขนาด หนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบสี่ ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งแปดห้า จนถึง หนึ่งเก้าห้า ครับปัจจุบันคันนี้ใส่ยาง หนึ่งแปดห้า หกห้า สิบสี่ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดสอง ตัน ความสูงของตัวรถ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เซน หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style เป็นแบบซีดาน แพลตฟอร์ม B4 Platform ครับ ถังน้ำมันมีขนาด เจ็ดสิบ ลิตรตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน เก้าสิบห้า ครับ แต่ปัจจุบันใช้ อี ยี่สิบ ก็โอเคอยู่นะ มาดูภายในกัน กุญแจเดิมจะเป็นแบบนี้ครับ มีมาให้ สาม ลูก กระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้ Volkswagen ครับ คันนี้เคยเปลี่ยนกระจกหน้ามาแล้ว ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสองบาน แต่คันนี้เอาไปแปลงมาเหลือแค่อันเดียวครับ ช่องใส่เอกสารสามารถใส่ขวดน้ำขนาด ห้าร้อย ซีซี แบบวางนอนได้ครับ ตัววัสดุบริเวณนี้เป็นผ้ากระสอบครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป และด้านข้างตกแต่งด้วยพรมครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือครับ ปรับได้ สิบ ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะด้านหน้า ด้านหลัง นี่ และพนักพิง มีหนุนหลังมาให้ด้วยครับ ถือว่าครบมาก ตามสไตล์รถยุโรปครับ ต้องมีช่องใส่ของไว้ตรงด้านข้างด้วย อาการประจำรุ่นของเบาะตัวบูทครับ ตัวละประมาณร้อยกว่าบาท หาซื้อได้ใน Lazada ในจีนมีขายครับ แล้วก็ตัว cover ตัวนี้ชอบแตก มีที่พักเท้ามาให้ เป็นแบบพลาสติกครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ช่องใส่ของกระจุกกระจิก ตรงนี้เป็นช่องใส่ของกระจุกกระจิก และด้านในเป็นกล่องฟิวส์ครับ สวิตช์ปรับความสว่างเรือนไมล์สวิตช์เปิดปิดไฟหน้า ไฟตัดหมอก ช่องแอร์เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชอบหลวมครับ แต่คันนี้ไม่เป็น พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านหุ้มด้วยยูรีเทนครับ อันนี้เอาปลอกมาหุ้มไว้ เพราะว่าข้างในมันเละมาก แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้สองทิศทางขึ้นลง สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงคอพวงมาลัย เห็นได้ง่ายครับ สะดุดตาดี ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวามือ ปรับได้สามระดับ และแสดงข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถกดตรงนี้ครับ เรือนไมล์จับเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็นสามหน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา อุณหภูมิ น้ำมัน ตรงกลางเป็นความเร็วได้ถึง สองร้อยสี่สิบ ครับ ขวามือเป็นวัดรอบ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง โอ้โบราณมากครับ เหมือนกับหลุดมาจากยุค แปดสิบ ทีเดียวเชียว แต่ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะว่าแรกเริ่มเดิมที มันก็เป็นรถที่มาจากปลายช่วงยุค แปดสิบ แล้ว อีกอย่างหนึ่ง Volkswagen เป็นรถที่ตามชื่อครับ เป็นรถของประชาชน เน้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายถูก ราคาถูก เน้นความคุ้มค่าครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่องครับ ตัววัสดุด้านบนจะเป็น soft touch ครับ ด้านล่างจะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป รถรุ่นนี้ถ้าตากแดดเยอะๆ คอนโซลแตกหมดครับ คันนี้เห็นแล้วเดาได้เลยว่าส่วนใหญ่จอดในร่ม แอร์แบ็กมีมาให้สองลูกคู่หน้าครับ สมัยนี้ถือว่าน้อย สมัยเมื่อก่อนบอกว่าเยอะมาก ช่องแอร์วางขนาบกันสองช่องครับ จะเห็นได้ว่ายังแน่นอยู่ อย่างที่บอกครับ ดูง่ายๆคันนี้จอดในร่มบ่อย วิทยุเป็นแบบวันดินครับ แต่ไม่ใช่ของเดิมติดรถ ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ ค่อยๆแกะ เห็นอายุเยอะแบบนี้ยังมีมานะ ไล่ฝ้าด้านหลัง ไฟแสดงการทำงาน Airbag เอ บี เอส สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าหลังซ้าย ล็อกกระจก กระจกไฟฟ้าหลังขวา แอร์เป็นแบบมือบิดครับ ง่ายๆ โง่ๆ แต่โคตรทน จากซ้ายไปขวา แรงลมปรับได้สี่ระดับ ปรับอุณหภูมิ มีฮีตเตอร์ด้วยครับ แต่คันนี้ตัดการทำงานไปแล้ว โหมดการใช้งาน
ด้านล่างเป็นสวิตช์แอร์คอมเพรสเซอร์และอากาศภายในภายนอกครับ ที่เขี่ยบุหรี่และที่จุดบุหรี่ครับ ช่องใส่ของมีขนาดใหญ่ครับ ลึกฝ่ามือครึ่งได้ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีดครับ สามารถจอดแปะได้ ที่เห็นหุ้มไว้ไม่ใช่อะไรครับ วัสดุเสื่อมตามสภาพ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นช่องใส่เหรียญครับ สมัยนั้นเวลาขึ้นทางด่วนเขาใช้เป็นเหรียญ เบรกมือเป็นแบบประหยัดต้นทุนครับ เพราะใช้เบรกมือตัวเดียวกับรถพวงมาลัยซ้าย รูปทรงจะใกล้เคียงกับตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบ การใช้งานแบบปกติโดยทั่วไปครับ ทางด้านข้างเป็นช่องใส่ของครับ ความลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ ด้านหลังคอนโซลกลางจะมีที่เขี่ยบุหรี่สำหรับคนนั่งแถวสองมาให้อีกหนึ่งช่องครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งของรถรุ่นนี้ก็คือไม่มีเกะใส่ของครับ เป็นแอร์แบ็กมาแทน กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ไฟส่องแผนที่และไฟส่องห้องโดยสารมีมาให้ครับ แต่แยกฟังก์ชันกันชัดเจน ไฟห้องโดยสาร ไฟส่องแผนที่ ม่านบังแดดตัววัสดุทนทานมากครับ ทางด้านซ้ายมือจะมีกระจกส่องหน้ามาให้ ด้านขวาไม่ต้องใช้ครับ ขับรถไม่ต้องแต่งหน้า มือจับมีมาให้สี่อันครับ เบาะที่นั่งคนขับ เฉยๆครับ ถึงแม้ว่าจะมองว่ามันเป็นรถยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ ก็ตาม เพราะในยุคนั้นรถค่ายญี่ปุ่นยังทำเบาะได้ดีกว่าครับ มันไม่ได้ถึงกับขี้เหร่แต่มันแค่ใช้งานได้ครับ ตัววัสดุจะเป็นผ้าครับ เพื่อป้องกันไฟฟ้าสถิต ในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยมีผล แต่ในต่างประเทศ เมืองที่มีอากาศหนาวมากๆ จะสำคัญครับ ปีกเบาะไม่หนาและไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งได้สบายครับ แต่หัวหมอนทำได้ดีมากครับ ปรับความสูงได้ ห้า ระดับ และที่สำคัญ ปรับเอนมาทางด้านหน้าได้ด้วยครับ รับกับศีรษะได้อย่างดี ถือว่าหัวหมอนดีงามมากครับ เบาะด้านข้างคนขับ เหมือนเบาะคนขับ แต่ปรับได้แค่สี่ทิศทางครับ เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ตำแหน่งความสูงในการนั่งถือว่าโอเคครับ ไม่ต่ำจนเกินไป เลกรูมจุดที่แคบที่สุดมีขนาดหนึ่งกำปั้นครับ แต่อาจจะแตกต่างจากรถชาวบ้านชาวช่องที่ลุงต้องวัดทางด้านซ้ายมือ พื้นที่วางเท้าด้านขวาทำได้ดี ด้านซ้ายจะสูงกว่าด้านขวาประมาณ สี่ นิ้ว เพราะติดซุ้มล้อครับ ถ้าอยากจะเหยียดสุดขยับไปด้านขวาประมาณ หก นิ้ว
ถ้าเรามองว่ามันเป็นรถในยุค เก้าสิบ ก็ถือว่ายอมรับได้ครับ แต่ถ้าเทียบกับรถในยุคปัจจุบันในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าแย่แล้ว Headroom มีอยู่สองกำปั้นครับ กระจกประตูด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ประตูด้านหน้ากว้างกว่าด้านหลัง ด้านหลังติดที่เสาซีนิดนึงครับ ประตูแถวสองตัววัสดุด้านบนเป็นผ้าครับ บริเวณนี้เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป ด้านล่างตกแต่งด้วยพรม ช่องใส่ของมีขนาดใหญ่ครับ ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ สามารถใส่ขวดน้ำขนาด ห้าร้อยซีซี แบบนอนได้ ด้านหลังเบาะคู่หน้าไม่มีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ครับ ไฟห้องโดยสารที่เบาะแถวสองจะมีอยู่ด้านข้างครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ฟังก์ชันการใช้งาน มีฮุกแขวนของมาให้ด้วยทั้งสองด้านครับ เบาะแถวสอง ลุงนั่งและลุงชอบกับเบาะด้านหน้าครับ ออกแบบได้ดีกว่านั่งสบายกว่า องศาในการนั่งถือว่าดีครับ ตัวเบาะใหญ่หนานุ่ม พนักพิงทำได้ดี ปีกเบาะไม่หนาครับกำลังดีเลย เอาเป็นว่านั่งทางไกลสบายๆ เบาะแถวสองนั่งดีซะงั้น หัวหมอนปรับความสูงได้ครับ แต่ไม่สามารถเอนมาด้านหน้าได้ ตำแหน่งถือว่าโอเคครับ มันเป็นรถที่ลุงชอบนั่งเบาะแถวสองมากกว่าเบาะแถวแรกอะ Headroom มีอยู่หนึ่งกำปั้นครับ Legroom ถือว่าเป็นจุดเด่นของเบาะแถวสองรุ่นนี้ก็ได้ครับ รางเบาะสูงมาก สอดเท้าได้สุดเลย พื้นที่เหลือเยอะมากครับ มีอยู่กำปั้นกว่า เท่าที่ลองนั่งดูขออนุญาตนะครับ นั่งไขว่ห้างได้เลย มันออกแบบเบาะแถวสองได้ดีจริงครับ มันมีพื้นที่ขนาดลุงมาแอบซุกใครได้เลยครับเนี่ย ที่พักแขน ใหญ่หนา พักแขนสบายครับ แต่มันอาจจะสั้นไปนิดนึง แต่โดยรวมถือว่าโอเค ตำแหน่งเบาะคนที่ห้า หัวหมอนไม่มีมาให้ครับ พนักพิงถือว่าโอเค ถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคปัจจุบันที่มีพักแขนอยู่ด้านหลังด้วย แต่เบาะดีมากครับ ลุงชอบนั่งนุ่มสบาย พื้นที่วางเท้า ค่อนข้างลำบากครับ เพราะรถรุ่นนี้ในต่างประเทศจะมีแบบขับสี่ด้วย เพราะฉะนั้นจะมีอุโมงค์เพลาล้อ ถ้าอยากจะนั่งให้สบายต้องแชร์พื้นที่วางเท้าครับ แต่อย่างที่บอกเนื่องจากว่ารถรุ่นนี้ พื้นที่วางเท้าเยอะมากทำให้การนั่งในตำแหน่งเบาะคนที่ห้านั่งได้ดีครับ นั่งทางไกลยาวๆ เปลี่ยนอิริยาบถได้ง่าย ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้ครับ ถือว่าดีเลยทีเดียว ถ้าเราไม่นับเรื่องหัวหมอน แต่เด็กนั่งดีกว่านั่งสบายกว่าครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สามจุดครับ เก็บซ่อนได้ดี ไม่ทิ่มดักแน่นอน ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ด้วยวิธีการไขกุญแจครับ และกด พื้นที่ สี่ร้อยหกสิบห้า ลิตร ไม่มากและก็ไม่น้อยจนเกินไป เดินทาง ห้า คน ขนของพอครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระจะกว้างและลึกเข้าไปครับ แต่ค่อนข้างตื้น ดูลุงเข้ามานั่ง มันมีแค่ประมาณ สิบ เซนเองครับ ความสูงที่แตกต่างกัน ฝาท้ายค่อนข้างกว้าง ทำให้ยกของได้ง่าย ถ้าเป็นรถในลักษณะแบบนี้ ขนของที่มีน้ำหนักเยอะสบายครับ เพราะว่าไม่ต้องก้มยกดึงขึ้นมา อย่างกับผ้าสังกระจายเลยครับ บอกให้เลย <laughs> ตรงนี้ลุงเข้าได้ไม่สุดเพราะว่าติดตัว ซี ดี Changer ครับ แต่พื้นที่ถือว่ามีเพียงพอต่อการใช้งานเลย สบายอะ่ะ มีช่องใส่ของมาให้ทั้งสองด้านครับ ซ้ายและขวา ไฟสองห้องโดยสารอยู่ตรงนี้ครับ ยางอะไหล่และชุดเครื่องมือจะอยู่ด้านล่างครับ ทำมาดีมาก เป็นแบบโฟมรอง ตัวยางอะไหล่เป็นแบบล้อกระทะครับ ชุดแม่แรงจะเป็นลักษณะเดียวกับเบนซ์เลย ความอเนกประสงค์ของ Passat อีกอย่างหนึ่ง มันสามารถพับเบาะแถวสองได้ครับ วิธีการพับ ดึง ตัวเบาะสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ครับ จากนั้นถอดหัวหมอนครับ นี่เขาจะมีที่เสียบไปให้ตรงนี้ ไม่ค่อยได้ถอดนานถอดยากครับ นี่เขาออกแบบมาเผื่อทุกอย่าง จะมีสลักปลดด้านหลังครับ เวลาพับแล้วจะมีพื้นที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย ลิตรครับ เอาเป็นว่าคุณสามารถใส่ของที่มีความยาวขนาด สอง เมตรได้อะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นทีวีขนาด หกสิบ นิ้ว ผมว่ายัดได้ครับ สบายๆด้วย วัดง่ายๆครับ ลุงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลุงเข้ามานอนได้พอดีเลยครับ ขายันเบาะหัวยันกับฝาท้ายพอดี เพราะฉะนั้นของ สอง เมตรบรรทุกแบบเทิร์นเอียงนิดนึงสบายครับ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของรถกันครับ สวัสดีครับคุณเติ้ล
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นวันนี้ลุงขอบคุณมากครับ ที่อุตส่าห์พาพี่ชายมาออกช่อง <laughs> เห็นบอกว่าตั้งแต่ป้ายแดงไม่เคยเปลี่ยนเจ้าของเลย
ใช่ครับ
พี่ชายคุณเนี่ยโตกว่าคุณกี่ปี
ประมาณหกปีครับ
ประมาณ หก ปีนะ ในยุคนั้นเนี่ยรถยุโรปมันก็มีหลายค่ายนะที่มีเข้ามาขายในบ้านเรา
ครับ
ทำไมที่บ้านถึงเลือกใช้ Volkswagen Passat ครับ พอจะทราบไหม
เพราะว่าราคาย่อมเยาถูกกว่าคู่แข่งในตลาดครับ
ครับ
ราคาเพียงแค่เก้าแสนเองไม่ถึงล้านด้วยครับ
อ่าในยุคนั้นก็จะมี Benz สองศูนย์สอง บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบหก ถ้าเป็นค่ายญี่ปุ่น ก็จะเป็น Accord ตาเพชร Accord ท้ายก้อน ท้ายสองก้อน Camry ก็จะเป็น Camry ออสเตรเลีย และโฉมไม้บรรทัด หลังจากนั้นถ้าเป็นนิสสันก็จะเป็น Cefiro เอ สามสิบสอง เท่าที่ลุงจำราคาได้ป้ายแดงก็ถูกต้องครับ คันนี้ถูกสุดจริงๆ
ครับ
และนอกเหนือจากราคาถูกแล้วมีอะไรมากไหมครับ
เอ่อ ทางครอบครัวครับต้องเดินทางไกลบ่อย ขับจากต่างจังหวัดมากรุงเทพครับพอดีต้องพาคุณตามาที่โรงพยาบาลกรุงเทพครับ ครอบครัวเชื่อว่าต้องเป็นรถยุโรปครับ เพราะว่ามีโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็ทนทานครับ
ค่ะก็เชื่อในเรื่องของโครงสร้างและก็สมรรถนะการใช้งาน
ใช่ใช่ใช่ครับ
เข้าใจนะในเรื่องของสมรรถนะ แต่มันมีดีอย่างไรครับ Passat คันนี้ยังอยู่จนถึงณปัจจุบันในบ้านคุณเนี่ย
เอ่ออย่างแรกครับเครื่องยนต์ทนทนทานมากครับ
ทนทาน
ใช่ครับ แล้วก็พอดีผมโชคดีด้วยมีอู่ที่ไว้ใจได้
ครับ
ราคาย่อมเยาครับ แล้วก็
ก็แสดงว่าค่ามันทนั้นต่ำ
ค่อนข้างต่ำเลยครับ
เหรอ และราคาอะไรอ่ะ โดยทั่วไปเวลาใครเห็นใช้รถอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะมีความกลัวมากเลยว่าอุ้ยมันจะซ่อมแพงอะไรแพง
อะไหล่ไม่ได้แพงมากขนาดนั้นครับ ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเอ่ออย่างเครื่องยนต์เนี่ยครับก็ใช้ได้หลายรุ่นเลยครับ ใช้แชร์ร่วมกับหลายรุ่น
อ่า เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ใช้ได้หลายรุ่น
ใช่ครับ
ตัวอะไหล่ก็ใช้ได้หลายรุ่นเช่น
ใช่ครับ
กับ Skoda ก็ได้กับ Audi ก็ได้ประมาณนั้นใช่ไหมครับถ้ามีความรู้หน่อยหรือหาอู่ที่ไว้ใจได้หน่อย
ใช่ใช่ครับ
ก็จะสบายในจุดตรงนี้ไป คุณเติ้ลครับ เมื่อกี้ผมติดใจนิดนึง เราพูดถึงเรื่องค่าบำรุงรักษา มันควรจะต้องเก็บไว้ปีหนึ่งเท่าไหร่ครับสำหรับรถคันนี้
อย่างต่ำก็ประมาณหนึ่งหมื่นบาทครับ ถึงหมื่นห้าครับ
หมื่นบาทถึงหมื่นห้าพันบาทต่อปี
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกับรถในยุคปัจจุบันเนี่ย ผมว่าถือว่าใกล้เคียงกับรถ C segment เลยนะ
ใช่ครับใช่
ถ้าเราไม่นับรถป้ายแดงก็ถือว่าต่ำมาก ลองยกตัวอย่างได้ไหมครับ เช่นอย่างเกียร์ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
อย่างเครื่องเกียร์ที่ผมเพิ่งไปเปลี่ยนมาก็ประมาณสองหมื่นสองเองครับ
สองหมื่นสองพัน อ่า ไม่แพง อย่างคันนี้เองอะครับ ผมก็ บอกว่าอาการประจำรุ่นอย่างหนึ่งมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกียร์ อ่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยค่าโอเวอร์ฮอลเกียร์ของรถคันนี้ ผมก็ไม่เคยเจอที่มันเกิน สามหมื่น บาท ก็ถือว่ายอมรับได้ครับ ยังไงขอขอบคุณคุณเติ้ลมากครับที่อุตส่าห์เอาพี่ชายมาให้ชม
ครับ
อย่างที่บอกครับ รถเก่าต้องทำการบ้านเยอะๆ และคุณจะรู้ว่ามันเล่นได้ครับ ข้อดี หนึ่ง ราคามือสองในปัจจุบันถ้าเทียบกับรถในคลาสเดียวกัน ถือว่าถูกมาก อีกอย่างถ้าเปรียบเทียบกับราคาโฟล์คกอล์ฟในยุคเดียวกันโฟล์คกอล์ฟแพงกว่าครับ สอง เครื่องยนต์ทนทานมากจากประสบการณ์ที่เคยเจอรถเครื่อง heat แต่ฝาไม่โก่งครับ สาม อะไหล่และค่าซ่อมไม่ได้แพงอย่างที่คิด อีกอย่างหนึ่งมันสามารถใช้ร่วมกับรถยนต์ Volvo Skoda และ Audi ได้ครับ สี่ ศูนย์บริการไม่ต้องพูดถึงแต่อู่เฉพาะทางยุคนี้ซ่อมจบครับ ห้า สมรรถนะการควบคุมการทรงตัวสไตล์รถยุโรปแท้ๆไว้ใจได้ หก ตัวถังแข็งแรงมากเหล็กดีร่างกายพร้อมปะทะ ข้อเสีย หนึ่ง ตีนต้นกับอัตราเร่งค่อนข้างอืดไม่ถูกใจสายซิ่ง สไตล์รถเป็นแบบไปเนิบๆช้าๆตีนปลายพอได้ครับ สอง ภายในขาดความหรูหราไปนิดนึงครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถยุโรปค่ายอื่น สาม สายพาน timing อายุการใช้งานค่อนข้างสั้น แค่ หกหมื่น กิโลต้องเปลี่ยนครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถญี่ปุ่น รถญี่ปุ่น หนึ่งแสน โล up สี่ ระบบแอร์ตามสไตล์รถยุโรปไม่ฉ่ำ ห้า น้ำมันเกียร์อัตโนมัติต้องใช้ของ Volkswagen เท่านั้น ส่วนใหญ่เท่าที่เจอ รถเกียร์เสียเพราะว่าใช้น้ำมันผิดประเภทครับ หก กระจกมองข้างซ้ายขวา มุมมองแคบ แนะนำให้เบิกของใหม่ครับ มันจะเป็นแบบสองเลนซ้อนกัน ใช้งานได้ดีกว่าเยอะ อาการประจำรุ่น หนึ่ง เกี่ยวกับระบบเกียร์ ชอบเสียกันบ่อยๆ ส่วนตัวเท่าที่เคยเจอปัญหาเกิดจากการใช้น้ำมันเกียร์ผิดประเภทครับ ถ้าเกียร์เสียค่าเปลี่ยนประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท แต่ถ้าโอเวอร์ฮอลเกือบ สามหมื่น ครับ ถ้าใครคิดจะใช้รถยาวๆ แนะนำว่าโอเวอร์ฮอลดีกว่า สอง เพลาขับหน้าไม่ถูกโลกกับถนนเมืองไทยครับ แนะนำว่าใครที่ใช้รถมานานๆ หรือเพิ่งได้รถมาควรตรวจเช็คครับ ดีกว่าไปหักบนถนน สาม ปั๊ม เอ บี เอส มีปัญหาแบบเดียวกันกับรถยุโรปโดยทั่วไปครับ สี่ วัสดุภายในกรอบแตกง่าย เช่น คอพวงมาลัย มือจับประตู คอนโซลหน้า แต่หาได้ในราคาไม่แพงครับ ห้า เรือนไมล์เสีย ก่อนซ่อม แนะนำให้ลองเช็คราคาที่เชียงกงก่อน ถ้าจะไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทครับ หก คอท่อปั๊มติ๊ก ชอบกรอบแตก อันนี้เป็นตามสภาพครับ ใครได้รถมือสองมา ถ้าทำได้แนะนำให้เปลี่ยนครับ เจ็ด เกี่ยวกับระบบความร้อนที่รถเก่าชอบเป็นกัน แนะนำว่าถ้าได้มาให้เคลียร์ระบบทั้งหมด และใช้น้ำยาคูลแลนต์ครับ ถ้าคุณทำแบบนี้แล้วหลังจากนั้นคุณไปทำเกี่ยวกับระบบแอร์ แอร์จะเย็นขึ้น
อัตราสิ้นเปลืองในเมือง เจ็ดถึงเก้า กิโลลิตร นอกเมือง สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ครับ คู่เปรียบเท่าที่นึกออก หนึ่ง Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองศูนย์สอง สอง บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามหก สาม Volvo แปดห้าศูนย์ สี่ Audi เอ สี่ ห้า Peugeot สี่ศูนย์หก หก Alfa Romeo หนึ่งห้าหก และ เจ็ด Saab เก้าร้อย ครับ ราคามือหนึ่งตอนป้ายแดง เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับ คันนี้ยังเป็นมือเดียวตั้งแต่ออกจากห้างนะ สำหรับราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ หกหมื่น บาทจนถึง
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ จะขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์และสภาพของตัวรถครับ กับ Volkswagen Passat B สี่ เล่นได้อยู่แล้วครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนลุงจะหาใช้เองจะมองตัวดีเซล หนึ่งจุดเก้า ที ดี ไอ เป็นหลักครับ แต่ณปัจจุบันเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ AGG ก็ไม่ขี้เหร่นะ เพราะสถานการณ์น้ำมันเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปมากน้อยขนาดไหนครับ ตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองไม่ได้กินดุเดือดมาก แต่ถ้าคุณอยากประหยัดจับดมแก๊สก็ชิวๆครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับรถราคาหลักหมื่น กว้างขวางนั่งสบาย ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Volkswagen Passat B สี่ โดยส่วนตัวลุงมองว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เล่นง่ายครับ ราคาหลักหมื่น แต่ความหรูหราถือว่า คุ้ม กับงบที่จ่ายไปครับ การใช้งานโดยทั่วไป อย่างที่บอกครับว่าค่าอะไหล่ค่าดูแลรักษาต่ำ เอาเป็นว่าต่ำกว่า C segment แล้วกันนะ ถ้า คิดไว้นะครับโดยรวม ใช้งานได้ดีครับ ช่วงล่างดีนะครับ สมรรถนะนี่คือสมรรถนะลุ ยุโรปแท้ๆ คุณได้เลย แต่ ตามสไตล์ของ Volkswagen ไม่เน้นออปชั่นความหรูหราแพรวๆครับ เน้นการใช้งาน ตัววัสดุตามสภาพถ้าทำใจรับได้ ก็โอเคครับ ถ้ารับไม่ได้ซื้อเปลี่ยนก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิด คอพวงมาลัย พันแปด มือสอง แผงประตูมือจงมือจับทำได้หมดครับสมัยนี้ ซ่อมประตูถ้าจำไม่ผิดด้านข้างแผงละพันครับ ถ้ามันกรอบแตก ด้านบนจะหุ้มใหม่ก็ได้อาจจะไม่คุ้มยกคอนโซลคุ้มกว่า ลองตัดสินใจกันดูครับ กับรถประเภทนี้ กับยุคน้ำมันแพง ถ้าคุณอยากได้ความหรูหราจัดได้เลย